สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมาพบกับเราสองคนค่ะ พร้อมรถดีๆวันนี้นะคะ ที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมกันด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับสรรพคุณเนี่ยเหมือนน้องหนุ่งหนิงเลยนะครับ นั่นก็คือเป็นรถที่หายากนั่นเอง
พร้อมสโลแกนของรถคันนี้นะคะ สวยถึกแล้วก็บึกบึนค่ะ
สวยถึกและบึกบึนเอ้ย ถูกเหมือนสรรพคุณน้องหนุ่งหนิง ครึ่งหนึ่งด้วยครับ
ครึ่งไหนคะพี่โจ
ถึกและบึกบึนไงครับ
อืมไม่จริงใช่ไหมคะท่านผู้ชม
สวยด้วยครับพี่ล้อเล่น
และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ค่ะวิ่งมันน้อยมากเลยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ คันนี้ยังมาด้วย top option อีกด้วยค่ะ
ไม่ต้องเสียงเบากันเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้คือ Mercedes-Benz GLE สองห้าศูนย์ ดี AMG หรือรุ่นตัวท็อปนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับสีบลอนด์ Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ยังมี warranty พร้อมเลขไมล์น้อยมากๆครับ ใช่แล้วครับ และนี่ก็คือ เอส ยู วี รุ่นที่ดีรุ่นหนึ่งนะครับของ Mercedes-Benz เลยทีเดียว พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับว่าความเป็น เอส ยู วี หรือว่าช่วงล่างที่แน่นหนึบเนี่ยอยู่ในคันนี้คันเดียวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับที่สามารถซับแรงต่างๆ หรือการขับขี่ของตัวรถเนี่ยที่สามารถลุยไปได้ทุกสถานการณ์นะครับ แน่นอนครับในส่วนของตัวบอดี้เองก็มีความใหญ่นะครับ พอที่จะเป็นรถครอบครัว หรือรถอเนกประสงค์หลายด้านเลยทีเดียว ในส่วนของการดีไซน์นะครับกับเจ้า The GLE คันนี้นะครับออกแบบมาได้สวยงามมากๆ และล้ำสมัยมากๆบอดี้แบบนี้นะครับแน่นอนครับกับรถ เอส ยู วี เนี่ยเป็นบอดี้ล่าสุดเลยทีเดียว ในส่วนของ body part รอบคันครับแน่นอนครับเราเห็นโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับเป็นตัวท็อป AMG รอบคันเลยทีเดียว ในส่วนของไฟหน้านะครับมาพร้อมไฟ daytime สุดสวยนะครับพร้อมระบบ Intelligent Light System ให้ความสว่างและก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับการขับขี่ด้วยนะครับเมื่อเรามองด้านข้างนะครับเราจะเห็นความบึกบึนของตัวรถนะครับหรือว่าความใหญ่นั่นเอง เพิ่มเติมนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับเราจะเห็นบันไดข้างนะครับที่จะเพิ่มเติมนะครับในส่วนของความสะดวกขึ้นหรือลงของตัวรถ และแน่นอนครับในส่วนล้อแม็กมาด้วยล้อแม็ก AMG นะครับลาย ห้า ก้านขนาด ยี่สิบ นิ้ว ในส่วนของหลังคานะครับมาด้วยหลังคา Panoramic Glass Roof และแน่นอนครับด้านท้ายนะครับช่องใส่สัมภาระเป็นจุดเด่นของรถคันนี้เช่นกันนะครับบอกได้เลยนะครับว่ากว้างและสามารถเพิ่มเติมนะครับพับเบาะต่างๆเนี่ยเพิ่มเติมให้ช่องสัมภาระ ด้านท้ายเนี่ยเก็บของได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
และสำหรับเครื่องยนต์ของ The GLE สองห้าศูนย์ ดี คันนี้นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ แถวเรียง สี่ สูบนะคะ ขนาด สองพันสองร้อย ซีซี ค่ะ กับ สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมทำ top speed นะคะ ได้มากถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ มีความทนทานนะคะ และก็ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลย ที่สำคัญค่ะ มาด้วยระบบ โฟร์เมติก นะคะ หรือขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ full time นั่นเอง ทำให้การขับขี่สมรรถนะของเขานะคะ มีการทรงตัวที่ดีค่ะ แล้วก็มีความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมเลย และสำหรับภายในคันนี้นะคะ ท่านผู้ชมมีความสวยงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโออาแล้วก็องโถงมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ ที่เป็นสีดำค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยออปชันการจัดเต็มของเขานะคะ ก็มาแบบล้นๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ มาด้วยหน้าจอ Audio ยี่สิบ นะครับ โหมดการปรับต่างๆเนี่ยนะครับได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของความสวยงามแน่นอนครับ คอนโซลหน้านะครับ มาด้วย trim ชุดแต่งนะครับ เป็นสี Black Piano นะครับ และช่องเก็บของต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแก้วน้ำนะครับ ก็มากันแบบครบครัน และสามารถรักษาอุณหภูมิน้ำได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเย็นหรือว่าแบบร้อน คันนี้ถ้าจะไม่พูดถึงเนี่ยนะครับไม่ได้เลยก็คือสมรรถนะของตัวรถหรือว่าโหมดการขับขี่นั่นเองมา ห้า โหมดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Off Road นะครับ Slim Hilly นะครับ โหมด Comfort Sport แล้วก็โหมด Individual และยังเพิ่มเติมในส่วนของโหมด Downhill Side นะครับ ที่การใช้การทดรอบเกียร์นะครับ เวลาลงเนินนะครับ ลดการใช้เบรกด้วยตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับน้องหนุ่งหนิง
อืม
และในส่วนของการตกแต่งของผู้ขับขี่เองเนี่ยนะครับ มาด้วยพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านแบบท้ายตัด และยังมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon ซึ่งเป็นเครื่องเสียงที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz ด้วยครับ
พี่โจขับคันนี้นะคะ แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากเลยค่ะ แล้วหนิงก็เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆคนนะคะ ก็เหมาะสมกับรถคันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ กดไลค์ก็ใช่ กด love ก็โดน กดว้าวให้กันด้วยนะคะ
ว้าว
ทุกองค์ประกอบนะคะที่เราสองคนได้รีวิวสำหรับรถคันนี้ไปนะคะ ถือได้ว่าเป็น เอส ยู วี ค่ะ ที่มีความบึกบึนนะคะ แต่เขาก็ยังแฝงไปด้วยความหรูหราไปในตัวอีกด้วยนะคะสำหรับใครค่ะที่มองหา เอส ยู วี นะคะ ที่มีความประหยัดแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเลยค่ะ นุ่งหนิงกับพี่โจขอการันตีเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ กับ Mercedes-Benz GLE สองห้าศูนย์ ดี AMG นะครับ มากับสีภายนอก Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ ในส่วนของออปชันนะครับ แน่นอนมาด้วยตัว Top Option หรือว่า AMG นะครับ Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System Keyless Go Package หลังคาแก้วฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ภายในตกแต่งด้วยเครื่องเสียง Harman Kardon หน้าจอ Audio ยี่สิบ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบการขับขี่ครบจัดเต็มเลยนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก เท่านั้นนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน กิโล ยังมี warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz อยู่เลยนะครับ ราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
เลือกตั้งพรรคไหนหนุ่งหนิงไม่รู้นะคะ แต่ถ้าวันนี้เปิด เอ็น เค Live ดูก็จะรู้ว่า จี แอล อี สวยยังไงค่ะ
ชะเอิงเอิงเอยครับ วันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เตรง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